สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การอธิษฐาน ของคริสตจักรและของพี่น้อง โดยส่วนตัวแล้วพี่น้องครับผมอยากจะหนุนใจว่าเราเองนั้นไม่นอกจากจะ เราเองจะต้องอธิษฐานนะครับเราเองจะต้องเข้าเฝ้าพระเจ้าเราจะต้องเชิญชวนคนอื่นด้วยนะครับในการที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าอธิษฐานด้วยกัน ในเช้าวันนี้นะครับ ในหัวข้อพระเจ้าชี้เหตุแห่งความล้มเหลวแล้ว พระเจ้าของพระเจ้าปรากฏอยู่ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่30ข้อ19นะครับ พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่30ข้อ19ครับโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า ข้าพเจ้าตั้งชีวิตและความตายไว้ต่อหน้าท่านแล้ว ข้าพเจ้าตั้งชีวิตและความตายไว้ต่อหน้าท่านแล้ว ถ้าเรามาพิจารณาและทบทวนบริบทของพระคัมภีร์ตอนนี้ เราเห็นนะครับว่าพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัตินั้นเป็นพระธรรมที่ โมเสสนั้นเขียนขึ้นมา เป็น เล่มสุดท้ายในหนังสือ5เล่มของโมเสสที่เรียกว่าเบญจบัน เบญจแปลว่า5นะครับบันมาจากคำว่าหนังสือ เบญจบันแปลว่าหนังสือ5เล่มของโมเสส และในท้ายที่สุดนะครับ บทที่30ในตอนท้ายๆของเฉลยธรรมบัญญัตินี้บอกว่าข้าพเจ้าตั้งชีวิตและความตายไว้ต่อหน้าท่านแล้ว นั่นหมายความว่าพระเจ้าได้ทรงชี้เหตุแห่งความสำเร็จ ชี้เหตุแห่งความล้มเหลวต่อหน้าเราเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำอะไรและล้มเหลวนะครับ เราต้องมานั่งทบทวนดูว่ามันพลาดตรงไหน อะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง เราต้องมานั่งกลับดูว่ามันพลาดตรงไหน อะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้ว เราต้องกลับมาดูว่ามันพลาดตรงไหนอะไรเป็นเหตุแห่งความล้มเหลวอะไรเป็นเหตุแห่งสิ่งต่างที่เกิดขึ้นใน กระบวนการหรือ process ที่ ดำเนินการอยู่ พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้า ได้ถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยป้องกันความล้มเหลวนะครับพี่น้องอาเมนไหมครับ พระคัมภีร์ถูกเขียนขึ้นมาด้วยความคาดหวังที่ว่า คนของพระเจ้าจะเอาใจใส่และรับฟังเชื่อคำแนะนำที่ชาญฉลาดจากพระวจนะของพระเจ้า แต่เพื่อที่เขาจะหลีกเลี่ยงจากความผิดหวังและความล้มเหลวได้ พระเจ้าสัญญานะครับว่าผู้ที่ฟังและทำตาม เชื่อฟังและทำตามถ้อยคำของพระองค์จะประสบความรุ่งเรืองความสุขสมบูรณ์ ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้าครับพี่น้องครับไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้าเพราะฉะนั้นชาตินี้ถือว่าเป็นโบนัสชาติหน้าถือว่าเป็นของจริงของแท้ ฉะนั้นจริงๆแล้วมันน่าสนใจนะครับว่าพระเยซูเตือนพวกเราทั้งหลายซึ่งเป็นทีมของพระองค์ยังไง สิ่งหนึ่งครับที่ ถือได้ว่าเป็นยาพิษขนานร้ายร้ายกาจที่สุดนะครับ เรื่องของการล้มเหลวหรือเหตุแห่งความล้มเหลวนั้นก็คือความเย่อหยิ่งความทะนงตัว ความเย่อหยิ่งความทะนงตัวนั้นพระคัมภีร์กล่าวถึงรากของความเย่อหยิ่งทะนงตัวไว้หลายประการ นะครับในวันนี้นะครับ เรามาดูประการแรกครับจริงๆมี7ประการด้วยกันวันนี้เรามาดูประการแรก ประการแรกนะครับความเย่อหยิ่งความทะนงตัวนั้น เป็นเหตุให้กษัตริย์บาบิโลนถูกโค่น อิสยาห์บทที่14ข้อ12 15นะครับ อิสยาห์บทที่14ข้อ12 15โอดาวประจำกลางวันเอ๋ย พ่อโอรสแห่งรุ่งอรุณ เจ้าร่วงลงมาจากฟ้าสวรรค์แล้วสิ เจ้าถูกโยนลงมายังพื้นดินอย่างไรหนอ เจ้าผู้พิชิตประชาชาติเจ้าเคยรำพึงในใจว่า ข้าจะขึ้นไปยังฟ้าสวรรค์เหนือดวงดาวทั้งหลายของพระเจ้าข้าจะตั้งบัลลังก์ของข้าที่นั่นข้าจะนั่งบนสถานชุมนุมแห่งเทพณที่อุดรไกล ข้าจะขึ้นไปเหนือเมฆ ข้าจะไปให้เหมือนองค์ผู้สูงสุดแต่แล้วเจ้ากลับถูกนำลงมาสู่แดนคนตาย ยังเบื้องลึกของห้วงอเวจี นี่คือกษัตริย์แห่งบาบิโลนนะครับซึ่งตรงนี้เป็น ข้อความเรียกว่าคำพยากรณ์ที่มีความสำคัญ นะครับซึ่งเล็งถึงเบื้องหลังที่อยู่ตรงนี้ เบื้องหลังผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ก็คือผู้ ที่มีชื่อว่าซาตาน ซาตานนั้นเป็นเจ้าแห่งความทะนงตัวเจ้าแห่งความเย่อหยิ่ง พี่น้องเห็นไหมครับ ในข้อนี้เองได้กล่าวว่าข้าจะขึ้นไปยังฟ้าสวรรค์ ใครจะขึ้นไปได้ครับนอกจากทูตสวรรค์นอกจากมารซาตาน เหนือดวงดาวทั้งหลายของพระเจ้า ข้าจะตั้งบัลลังก์ของข้าที่นั่นนี่คือการกบฏ ข้าจะนั่งบนสถานชุมนุมแห่งเทพนี่คือการยึดอำนาจ พี่น้องครับ ข้าจะขึ้นไปเหนือเมฆข้าจะไปให้เหมือนผู้สูงสุดนี่คือความเย่อหยิ่งความทะนงตัวการยกตนขึ้นเสมอเหมือนพระเจ้า แต่ทีนี้พระคัมภีร์ข้อนี้นะครับขอบคุณพระเจ้าแต่แล้วเจ้าถูกนำลงมาสู่แดนคนตาย ยังเบื้องลึกของห้วงอเวจี เพราะฉะนั้นความสำเร็จของคำพยากรณ์ตอนนี้นะครับ จึงเป็นคำพยากรณ์ที่รวมถึงมารซาตานและกษัตริย์บาบิโลนไปด้วยกัน กษัตริย์บาบิโลนนั้นยังไม่เกิดครับแต่มารซาตานนั้นเกิดไปแล้วเกิดก่อนคำพยากรณ์นี้อีกครับ ฉะนั้นตรงนี้เองเราจะเห็นว่าเหตุแห่งความล้มเหลว นะครับก็คือความทะนงตัว และต้นเหตุของความทะนงตัวหรือทะนงตนหรือความเย่อหยิ่งก็คือความทะเยอทะยานครับ กษัตริย์บาบิโลนที่ชื่อว่าเนบูคัดเนสซาร์เนี่ย แสดงให้เห็นว่าพระเจ้าผู้สูงสุดได้ประทานอาณาจักรยิ่งใหญ่มากศักดิ์ศรีสูงส่งให้กับตัวเอง พระทัยของพระองค์พระคัมภีร์บันทึกว่ากลับกลายเป็นหยิ่งผยองแข็งกระด้างและโหดร้าย แท้จริงแล้วพี่น้องครับผมอยากจะหนุนใจให้เราเห็นอย่างหนึ่งครับก็คือว่า กษัตริย์บาบิโลนเนี่ยเนบูคัดเนสซาร์เนี่ยไม่ได้รู้จักพระเจ้าผู้สูงสุดเหมือนกับที่เรารู้จักทุกวันนี้ หรือเหมือนกับ พวกอิสราเอลในสมัยนั้นรู้จัก แต่สิ่งหนึ่งครับที่พระธรรมอิสยาห์ตอนนี้ แสดงให้เห็นว่าพระเจ้านั้นเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่เป็นพระเจ้าผู้ครองโลกนี้ และพระเจ้าผู้ครองโลกนี้นั้นเป็นผู้ที่แต่งตั้งกษัตริย์ทั่วประเทศทั่วโลกทุกประเทศ นั่นคือสิ่งที่เป็นการควบคุมของพระเจ้าพระคัมภีร์ใหม่ก็ยังมีเสริมครับว่าไม่มีอำนาจใดเลยที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าพระเจ้าอนุญาตให้เกิด พระเจ้าตั้งพระทัยตั้งใจให้เกิดพระเจ้ามีพระประสงค์และกำหนดไว้ให้เกิด พี่น้องครับหลายหลายคนนะครับก็มีความรู้สึกว่าสิ่งต่างที่เกิดขึ้นกับเราในทุกวันนี้ในบ้านเมืองของเรานะครับในประวัติศาสตร์คริสตจักรหรือในประวัติศาสตร์โลกเราจะเห็นครับว่า เราต้องมั่นใจ พระเจ้าเป็นผู้ที่แต่งตั้งทุกสิ่งทุกอย่างทุกๆคนแม้ว่าเขาจะเป็นกบฏก็ตามพระเจ้ารับรู้พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นครับพี่น้อง ฉะนั้นตรงนี้เองความทะนงตัวนะครับซึ่งเกิดจากความทะเยอทะยาน พี่น้องครับ กลับกลายเป็นความพยองแข็งกระด้างโหดร้ายพระเจ้าจึงถอดพระองค์ จากราชบัลลังก์และทรงริบศักดิ์ศรีของพระองค์ไปเสีย นั่นคือสิ่งที่เตือนสติเราทั้งหลายนะครับในข้อแรก ก็คือสาเหตุของความล้มเหลวคือความหยิ่งยโสทะนงตัว เอกสารสำคัญของชาวแคทอลิก ที่ชื่อว่าสิรากนะครับ ใน New Catholic Study Bible เขียนอย่างนี้ครับว่า ความทะนงตัวเริ่มต้นเมื่อคนละทิ้งพระเจ้าผู้ทรงสร้างเขาขึ้นมา ซึ่งตรงกับพระคัมภีร์มาระโกบทที่7ข้อ21 23นะครับ พระเยซูกล่าวถึงอันตรายของหัวใจที่แผ่ความคิดชั่วร้ายแห่งความทะนงตัวหรือความหยิ่งยโสขึ้นมาว่าจากภายในคือจากใจมนุษย์นั้นเป็นที่มาของความคิดที่นำให้มนุษย์ทำสิ่งที่ผิดศีลธรรม ทั้งหมดนี้แหละออกมาจากภายในและทำให้มนุษย์มีมลทิน ซึ่งสิ่งต่างเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่ผิดศีลธรรมทั้งสิ้นมนุษย์ทำสิ่งนี้เช่นลักขโมยฆ่าคนมีชู้ โลภทำสิ่งที่ชั่วร้ายฉ้อโกงสัมสอนอิจฉาริษยาใส่ร้ายหยิ่งยโสโง่เขลา สิ่งชั่วร้ายทั้งหมดนี้แหละครับออกมาจากภายในทำให้มนุษย์มีมลทิน มนุษย์นั้นไม่ได้มีมลทินจากการกินดื่ม นะครับแต่มนุษย์มีมลทินจากภายในครับตัวตนของเขาเนี่ยมันไม่ดีตัวตนของเขาเนี่ยมีแต่ความหยิ่งยโสครับ ฉะนั้นตรงนี้ ก็เป็นเหตุครับ ความทะนงตัวความหยิ่งยโสเป็นเหตุที่ทำให้เกิดความล้มเหลว แต่ความทะนงตัวความหยิ่งยโสนั้นก็เกิดมาจากความทะเยอทะยานครับ นะครับและเกิดมาจากการหลอกตัวเองไม่รู้จักตัวเองครับ เยเรมีตักเตือนเอโดมนะครับในเยเรมีบทที่49ข้อ16บอกว่าความทะนงตนได้หลอกลวงเจ้าไม่มีใครกลัวเจ้าเท่าที่เจ้าคิดว่าเขากลัว เจ้าผู้ซึ่งอาศัยอยู่ในซอกหิน ผู้ยึดยอดเขาไว้แม้เจ้าจะทำรังของเจ้าสูงเช่นรังนกอินทรีพระเจ้าจะขุดเจ้าจะฉุดเจ้าลงมาจากที่นั่นพระเจ้าตรัสดังนี้แหละ พี่น้องครับการหลอกตัวเองครับ ว่าตัวเองนั้น เป็น somebody เป็นผู้ที่ สามารถผงาด อยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้าได้สามารถท้าทายพระเจ้าได้การเข้าใจตัวเองผิดครับหลอกตัวเอง พี่น้องครับนั่นคือ สิ่งที่เป็นต้นเหตุของความหยิ่งยโสทะนงตัว ในวันพรุ่งนี้เราจะพูดต่อนะครับว่าการหยิ่งยโสทะนงตัวนั้นมาจากอะไรได้อีก ในวันนี้นะครับขอร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับ ภาระใจ ขอบคุณพระองค์สำหรับพลัง ที่ทำให้พวกหลายนั้น สามารถที่จะอธิษฐาน สามารถที่จะตอบสนองต่อการทรงเรียกของพระองค์ได้ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาให้ชีวิตของข้าทั้งหลายนั้นจะอยู่ในทางของพระเจ้าในเรื่องของการอธิษฐาน อยู่ในแผนการพระประสงค์ของพระองค์ในการที่ข้าทั้งหลายจะพึ่งพาและพึ่งพิงพระองค์ ในยามทุกข์ยากลำบากพึ่งพาพระองค์ ในขณะที่ข้าทั้งหลายนั้นมีความต้องการ ขอพระเจ้าทรงโปรดอำนวยพระพรของพระองค์ทำให้ข้าทั้งหลายนั้นจะเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ ด้วยเถิด ขอขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญสาธุการ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ